สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ต้นไม้จะพูดคำว่า วินัยกับความพยายาม วินัยกับความพยายาม ทุกๆคนก็มีเหมือนกัน แต่คำว่าวินัยในมุมมองของพี่ต้นไม้หรือความรู้สึกส่วนตัวของพี่ต้นไม้ วินัยนั้นก็คืออย่างพี่ต้นไม้ทำงานประจำใช่ไหม พี่ต้นไม้ก็ต้องมีวินัยในการทำงาน แล้วก็สมมติว่าเข้างาน 6 โมงเช้า ออกบ่าย 2พี่ต้นไม้จะทำงานวันละ 8 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็การมีวินัยคือตั้งแต่เราตื่นนอน พี่ต้นไม้ก็จะตื่นก่อนเวลา พี่ต้นไม้ก็จะเตรียมตัวก่อนที่พี่ต้นไม้จะเข้าไปทำงานนะคะนี่ก็คือวินัยเราตื่นนอนเราก็ต้องทำธุรกิจส่วนตัวใช่ไหม อาบน้ำแปรงฟันสระผม เตรียมตัวดื่มกาแฟหรือการทำอะไรธุรกิจส่วนตัวนะ ให้เสร็จสิ้นแล้วก็ออกไปทำงาน เมื่อเราไปทำงานนั้น เราก็เข้างานตรงเวลาออกตรงเวลา อันนี้ก็คือชีวิตของมนุษย์เงินเดือนนะคะ ชีวิตของมนุษย์เงินเดือนก็จะอยู่ประมาณนี้เป็นคนที่มีวินัยนะคะ พี่ต้นไม้เชื่อแน่นอนว่าทุกๆคนนะคะ ก็ต้องมีวินัยในตัวเอง แล้วก็มีวินัยในการทำงานไม่ว่าวินัยเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวหรือการใช้ชีวิตเวลาออกไปทำงาน ก็ต้องมีวินัยและคำว่าพยายาม คำว่าพยายามกับวินัยมันแตกต่างกันนะคำว่าพยายามนั่นก็คือ สมมติว่าพี่ต้นไม้วันนี้ พี่ต้นไม้ไม่อยากตื่นสายเลย พี่ต้นไม้ก็พยายามจะตื่นเช้า คือการบังคับตัวเอง คำว่าพยายามนี่ก็คือการบังคับตัวเอง แล้วก็เราเคยได้ยินไหมคะเขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความพยายามนั่นก็คือมันเป็นการบังคับตัวเองพี่ต้นไม้จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพสมมติว่าพี่ต้นไม้อยากจะเป็นครูใช่ไหมพี่ต้นไม้ก็ ตั้งใจเรียน อ่านหนังสือ พยายามทุกสิ่งทุกอย่าง ให้สอบครูติด หรือใครอยากจะได้อาชีพอะไร ก็จะใช้ ความพยายามความสามารถของตัวเองให้ประสบความสำเร็จ ความพยายาม มันเป็นเรื่องดี และเราทุกคนก็ ถูกสอนให้ ใช้ความพยายาม พยายามให้เดินถึงเป้าหมาย พยายามให้ ได้สิ่งที่เราอยากจะได้ นี่คือคำว่าพยายามในส่วนตัวของพี่ต้นไม้นะ ความพยายามนั่นก็คือ การเหนื่อย เหนื่อย แต่ การมีวินัย มันก็ไม่เหนื่อยนะ เราก็ทำอัตโนมัติ เห็นไหมเวลาเรา ตื่น สมมติว่า เราตื่นตีสามทุกวันเนี่ย มันก็ จะตื่นตีสามทุกวันนะ เมื่อเราบอกกับตัวเอง เราจะ บอกกับตัวเอง ทั้งๆที่เราไม่ได้พูดนะ เราคิดว่าวันนี้เราจะตื่นตีสาม พี่ต้นไม้น่าจะตื่นตรงเวลาทุกวันนะ พี่ต้นไม้จะตื่นตีสามทุกวัน โอเค ทีนี้ เรามาอ้อมถึงเรื่องของ กฎของธรรมชาติ กฎของธรรมชาติกับกฎแรงดึงดูด มันก็เป็นเรื่องเดียวกัน แต่หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจ วันนี้พี่ต้นไม้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของกฎแรงดึงดูด หรือ ถ้าใคร ไม่ชอบก็ไม่ฟังก็ได้นะคะ พี่ต้นไม้ก็ จะเก็บคลิปนี้ไว้ให้กับคนที่เขาชอบเรื่องนี้นะคะ แล้วก็พี่ต้นไม้ก็จะมาพูดในสิ่งที่ ประสบการณ์จริงของพี่ต้นไม้เรื่องของการ ใช้กฎแรงดึงดูด จริงๆแล้วกฎแรงดึงดูดมันอยู่กับเราตลอดเวลา แล้วก็เราใช้หรือไม่ใช้มันก็เกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะว่ากฎแรงดึงดูดคือกฎของธรรมชาติ หรือเขาเรียกอะไร มันก็จะเกิดขึ้น แบบอัตโนมัติ แล้วก็เกิดเร็วมาก ให้เราสังเกตนะคะ ทำไม กฎแรงดึงดูดเนี่ย ทำไมมันถึงเกิดกับเราวิธี สมมติว่าคนที่ไม่รู้ว่ากฎแรงดึงดูดเกิดขึ้นอย่างไรนี่ให้เราสังเกตนะคะ วันไหนถ้าเรา เจอคนด่าเนี่ย เราด่ากลับ แล้วต่อไปก็จะ เจอคน ไม่ดีอีก คือมันเมื่อเราเจอสิ่งไม่ดีมันก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีมาหาเรา ทำไมพี่ต้นไม้ถึงเอาเรื่องนี้มาพูดนะคะ ถ้าเราอยากจะ เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หรือเราอยากจะ ได้อะไรดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าเพื่อนหรือ คนรักหรือใครก็ตาม ถ้าเราอยากจะเจอสิ่งดีๆให้เรา เริ่มต้น จากการ สื่อสารนะคะ ถ้าเราอยากจะ ให้ คนมาพูดดีกับเรา เราก็ พูดดีกับเขาก่อน ให้เขาก่อนนะคะ ถ้าเราอยากจะ ได้อะไร หรือ เราอยากจะ พี่ต้นไม้จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพ สมมติว่าเราอยากจะได้ ความรักจากใครเนี่ย เราก็ให้ความรักเขาก่อน แต่จริงๆแล้ว เรื่องของความรักนี่นะ ถ้าเราจะ อยากให้เขามารักเรา เราก็ต้องรักตัวเองก่อน คำว่ากลับมารักตัวเองนี่พี่ต้นไม้เคยพูดหลายครั้ง เราให้เรา กลับมารักตัวเองก่อน และเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรารักตัวเองได้ แล้วก็ คนที่เรา แบ่งปันความรักให้เขาเนี่ย เขาก็จะรักเราเหมือนกับเรารักตัวเอง และ ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว เรื่องของ กฎแรงดึงดูดนะคะ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเรา พูดอะไรออกไปบนโลกใบนี้สื่อสารอะไร ถ้าเราพูดแต่สิ่งดีๆ เราก็จะได้สิ่งดีๆกลับมา หรือเรา ให้อะไรกับใคร ให้สิ่งดีๆ ให้ด้วยความเต็มใจ เราก็จะได้สิ่งดีกลับมา เราสังเกตไหมคะ จะมีคำพูดคำหนึ่งบอกว่า ยิ่งให้ยิ่งได้รับ แต่สิ่งดีๆกลับมา สมมติว่าเราให้ทานหรือให้อะไรใครด้วยความเต็มใจ ให้แบบว่า ให้เหมือนกับ เราซื้อของให้กับตัวเราเนี่ย มันจะได้ เขาเรียกอะไร สิ่งดีๆกลับมาแล้วจะทำให้เรา ภูมิใจแล้วก็มีพลัง สรุปแล้ว กฎแรงดึงดูดก็อยู่รอบตัวเรา ทุกวัน ก็เหมือนอากาศ นี่แหละ กฎแรงดึงดูดเรามองไม่เห็น แต่ถ้าเราอยากจะรู้นะ ให้เราสังเกตว่า เราทำอะไร ในสิ่งที่มันไม่ดี เห็นไหม มันจะได้ ผลตอบกลับที่ไม่ดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรา พูดดี คิดดี ทำดีนะคะ สิ่งดีๆก็จะกลับมาหาเรา พี่ต้นไม้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ